สวัสดีครับพี่ๆครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมวัด พระสวยกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวผมจะ พยายามจะกลับมาลงให้เหมือนเดิมนะครับ แต่ตอนนี้ สักอาทิตย์ละ2วันก่อนนะครับพี่ๆ เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มรับชมองค์แรกกันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอไปไวๆหน่อยนะครับ พอดีมีพี่ๆคอมเมนต์กันมาว่า ไปไวๆก็ได้ครับ ผมใช้เวลาต่อองค์ ค่อนข้างจะนานนิดนึงก็ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยววันนี้ลองไวๆนิดนึงนะครับพี่ๆ นี่ครับวันนี้ผมได้พระพุทธชินราช เป็นรุ่นปฏิสังขรณ์เนื้อเงินมานะครับ ปี 30 นี่ครับเป็นรอยองค์นะครับ มีทั้งเหรียญทั้งรอยองค์นะครับ รุ่นนี้สร้าง ผมเคยได้เหรียญมานะครับ วันนี้ได้รอยองค์มานะครับนี่ สวยๆเลยครับ เป็นเนื้อเงินครับ เป็นเนื้อเงินครับพี่ๆ นี่มี นี่ครับก้น นี่นะครับ พระพุทธชินราชรุ่นปฏิสังขรณ์ปี 30 นี่ครับ องค์นี้ผมเอา700นะครับ ต่อไปก็เป็น พระปิดตามหาเสน่ห์นะครับพี่ๆ รุ่นสร้างพระเจดีย์ธาตุหลวงปู่ทิมวัดพระขาว ปี 2541 ครับพี่ๆ นี่ครับ เป็นรูปแบบสวยงามนะครับ นี่ครับ คล้ายๆปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะเลยนะครับ รูปแบบ ฝังตะกรุดเงิน2ดอกครับนี่พี่ๆ นี่ครับ เป็นเนื้อผงผสมชานหมากครับ นี่นะครับ ฝังตะกรุดเงิน2ดอก นี่ครับ ดูนิ้วมือสวยๆเลยครับ นี่ครับ เห็นผงชานหมากฟูๆเดิมๆเลยครับพี่ๆ นี่นะครับ นี่องค์นี้ผมก็เอา700นะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ หลวงปู่ทิมวัดพระขาวเนี่ยครับ องค์นี้ผมก็เอา700นะครับ ฝังตะกรุดเงิน ต่อไปเป็นพระหลวงปู่ทวด ลอยองค์ครับ องค์นี้เป็นปี 41 ยังทันอาจารย์นองปลุกเสกครับ นี่ครับ พร้อมกล่องเลยนะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็จะออกค้ำๆนิดนึงครับ เป็นเนื้อเงินนะครับนี่ครับ เงาเงาแววแววแบบนี้ครับนี่ ต่อโค้ดวัดช้างให้แล้วก็หมายเลข424ครับ นี่มีตะไบตัดช่อนะครับนี่ครับ ตะไบคมๆตัดช่อนี่ครับ องค์นี้ผมเอา500นะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี41ยังทันอาจารย์นอง ครับผม ต่อไปก็เป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะครับ นี่องค์นี้เป็นเม็ดแตงปี22เป็นลงยาเขียวนะครับลงยาเขียวนี่ นิยมอันดับหนึ่งเลยนะครับนี่ครับแต่ว่าสภาพใช้มาหน่อย เป็นหลวงปู่ทิมหน้าอ้วนนะครับ ปี22นี่ครับหลวงปู่ทิมหน้าอ้วน นี่ครับลงยาเขียว ลงยาเขียวเหนียวซับนะครับเก็บเงินเก็บทองดีแต่สภาพใช้มาหน่อยครับนี่ เม็ดแตงนี่ผมก็เอา500นะครับพี่ๆสีเขียวลงยา นี่ครับ ต่อไปก็เป็นรอสอ200ครับพี่ๆ หลวงปู่ทวดรอสอ200เป็นพิมพ์เสมา ลงยาเขียวเหมือนกันนะครับองค์นี้ ลงยาเขียว นี่ครับ องค์นี้เนื้ออัปปาก้าแต่ว่าก็เป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์ขอบขยักนี่ครับ นี่ขอบขยักแบบนี้นะครับ ไม่เห็นนี่ครับ ผมเอาองค์ละ400นะครับถ้าแยกองค์ถ้าพี่ๆท่านไหนเอาองค์ลงยาสีเขียว กับเนื้ออัปปาก้าก็ ถ้าแยกองค์เอาเป็นองค์ละ400นะครับพี่ๆแต่ถ้ายกคู่เลยผมเอา700ครับ ถ้ายกคู่ผมเอา700นะครับ ต่อไปเป็นเหรียญ ใต้ฮงกงครับนี่สวยมากๆเลยครับนี่ เป็นกระไหล่ทองพิมพ์เล็ก เหรียญใต้ฮงกงพิมพ์เล็กกระไหล่ทองนะครับพี่ๆ เลี่ยมโบราณนี่ครับนี่ครับเป็นหน้ากระจกเป็นเลนส์ขยายแบบนี้นะครับ นี่คลาสสิกมากๆเลยแต่ว่าหูหักไปนะครับ ครับเหรียญใต้ฮงกงพิมพ์เล็กนี่ผมเอา400นะครับ นี่ครับสวยมากๆเอา400บาทครับ ต่อไปเป็น เหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโก ปี40นะครับรุ่นรวยมหาลาภนี่ครับ ผมให้ดูโค้ดนะครับนี่ โค้ดตอกสวยๆเลยครับในหน้าตา จมูกก็โดนมานิดนึงครับ นี่นะครับ องค์นี้ผมเอา500นะครับพี่ๆนี่ครับ หลวงพ่อรวยรวยมหาลาภปี40ต่อไปก็เป็นนายหลวงร9ทรงผนวดนะครับปี50วัดบวรนี่ครับกล่องเดิมๆเลยครับ เหรียญทรงผนวดนี่ผมเอา300ครับ ปี50นะครับวัดบวร เนี่ยครับ สวยๆเงาๆเลยครับ ผมเอา300นะครับ ต่อไปเป็นเหรียญในหลวงร9เหมือนกันครับ เป็นเหรียญ4รอบปี18ครับนี่ครับผิวสวยๆเลยครับคำคามเลยนะครับเป็นพิมพ์นิยมเกษา3เส้นครับพี่ๆ นั่นนะครับ ผิวยังสวยนะครับ นี่ครับผิวยังสวยมีจมูกโดนๆบ้างเอา400นะครับองค์นี้เอา400ด้านหลังสวยครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญ4รอบเหมือนกันนะครับพี่ๆองค์นี้สภาพ ลมดำจางไปเยอะเลยครับ แต่ว่าได้พิมพ์นิยม มีวงเดือนนะครับวงเดือนบนนี่ครับ นี่นะครับ พิมพ์นิยมมีวงเดือนครับ แล้วก็เส้นผม3เส้นเหมือนกันครับ นี่ครับ เป็นเส้นผม3เส้นแล้วก็ด้านหลังวงเดือนนะครับ องค์นี้ผมเอา500ครับพี่ๆนี่ครับ เป็นพิมพ์หายากหน่อยครับ ผมเอา500นะครับ ต่อไปเป็น หลวงพ่อแพรครับแพร5,000เป็นเนื้อ ผงใบลาน หลวงพ่อแพรที่เป็นเนื้อใบลานจะค่อนข้างสร้างน้อยนะครับนี่ครับองค์นี้ สวยๆสภาพคราบแป้งเดิมๆเลยครับ นี่ครับ เป็นเส้นตัดแม่พิมพ์นะครับ นี่ครับสวยสมบูรณ์จริงๆนะครับองค์นี้ นี่เป็นตะกรุดทองครับ นี่นาคเงินอยู่ข้างล่างครับพี่ๆนี่ครับสวยจริงๆเลยนะครับองค์นี้ ผมเอา500บาทนะครับ สวยเลยครับองค์นี้สวยจริงๆครับ ได้เนื้อใบลานด้วย ต่อไปก็เป็นปกโพนะครับ ปกโพเป็นย้อนยุคนะครับเอาองค์นี้เป็นปี39เนี่ยครับพี่ๆ อันนี้เห็นกระตุดทองชัดเลยครับนี่ครับตะกรุดทอง แล้วก็นาคเงินนะครับ ตรงนี้แทบไม่เห็นเลยนะครับแต่กระตุดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับผม ปกโพปี39นี่ผมเอา300นะครับ นี่ครับ300บาทเบาๆครับ นี่องค์สุดท้ายนะครับอันนี้เป็นตรงพิมพ์ครับปี14เลยนะครับพิมพ์คะแนนปกโพ สวยๆคาบแป้งเดิมๆเลยครับเนี่ย นี่ครับ ปี14ปกโพนี่หลวงพ่อสร้างที่ระลึกหลวงพ่อไปเยือนอินเดียมานะครับแล้วก็ได้ผงมาจากประเทศอินเดียครับ เอามาสร้างพระ ปี14เป็นพิมพ์ปกโพเนื้อลาย เนื้อขาวนี่นะครับนี่ครับสวยสมบูรณ์คราบแป้งเดิมๆเลยนะครับปี14องค์นี้ผมเอา500ครับพี่ๆนี่ครับ ครับวันนี้ผมก็ขอจบคลิป ของวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ทักกันมานะครับ สอบถามกันมาอยู่ทุกวันขอบคุณมากๆเลยครับ